สวัสดีค่ะ พบกับ channel ภาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะ แล้ววันนี้นะคะเย้ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะจ๊ะ วันนี้พาจะมาเล่นกีฬาบีชเทนนิสจ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่นะคะ Shot Selection Beach Cafe นะคะ ไปติดตามกันเนอะว่าจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะจ๊ะ ครั้งแรกเลยนะ เปิดซิงค่ะ เปิดซิงเล่นบีชเทนนิสนะคะ ไม่รู้จะถือไม้ไหวหรือเปล่า ต้องติดตามชมค่ะ ไปเลยค่ะ let's go และตอนนี้ภาเพลินก็อยู่กับครูเอกนะคะสวัสดีค่ะวันนี้รบกวนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ให้ครูเอกแนะนำตัว
ได้ ก็ปิยทัศน์สุรเสวีครับ ก็เคยเป็นพนักงานต้อนรับของบริษัทการบินไทยนะครับ แต่ตอนนี้ยังทำโค้ชอาชีพอยู่ด้วย เป็นเรื่องของเทนนิส บีชเทนนิสนะครับ
<laughs>
ก็เป็นกีฬาที่จริงๆเล่นได้ทุกวัย ถามว่ายากไหมก็ถ้าไปเล่นแบดก็ไม่ต้องหัดเวลาไปเล่น
แต่ไม้ก็ไม่ได้แบบว่าหนักเท่า
ไม้ก็ประมาณนี้
ไม่ได้ไม้ไม่ได้หนักเท่าเทนนิสเนาะ
จริงๆเนี่ยน้ำหนักพอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเราไม่ต้องคอนไม้ที่มันยาวเกิน
อ๋อหนักพอกันนะคะ
เพราะนั้นเราก็จะควบคุมไม้ได้ดีกว่าได้
ครูเอกนะคะวันนี้เป็นครูของพามาสอนเนาะ
นะครับ ได้เลยยินดีครับ
เป็นคนเรียนรู้ช้ามากเลยนะคะวันนี้
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูครับ เรามีเวลาสามวัน
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
go เราก็ถึงขั้นตอนการสอนแล้วนะจ๊ะทุกคน
ครับ
แต่ยังไม่ได้ถือไม้ใช่ไหมคะ
ยังครับ คือเราอยากให้เรียนรู้ในลักษณะการกระทบบอลก่อน เพราะว่าบีชเทนนิสมันจะไม่ต้องเงื้อมาก
ค่ะ อ
นะครับ ลักษณะคือเราจะไม่เงื้อไม้กลับไปข้างหน้า
ืม
เราจะเคลื่อนไหวไปข้างหน้า
เราก็จะใช้
แล้วก็ใช้ tap เอา อันนี้ด้วยความที่เน็ตมันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เวลาเรา tap บอลเราก็จะ tap ข้างบน
อ่ะครูจะหาว่าหนูเตี้ยเหรอคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าเน็ตมันสูงมาก จริงๆเนี่ยอันนี้อันนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ สมัยก่อนเน็ตสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
นี้เน็ตมันขยับขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะว่ามันง่ายไป เพราะฉะนั้น
มันง่ายไปเนาะใช่ค่ะ
ทางทางบีชเทนนิสเขาก็เลยขยับขึ้นไปอีกสิบเซนอ่ะลองดูนะครับตอนนี้ถ้าเตรียมพร้อมก็คือย่อนิดนึงเหมือนจะนั่งแล้วก็
ค่ะ อ่ะย่อนิดนึง
เอามือวางข้างหน้า พยายามจับบอลได้โดยที่ไม่มี backswing นะครับ ลองดูนะครับหนึ่งสองฮึบเข้ามาจับบอลดีถูกต้องพร้อม
ค่ะ
จับดีถูก อันนี้คือ forehand อันนี้คือ forehand ของบีชเทนนิสนะครับ ส่วนแบ็คแฮนด์ก้าวขวามาข้างหน้า
อ๋อ ซ้ายขวายังไม่รู้เลย
อ่าแล้วก็ไม่ต้องจับนะครับ ใช้แตะเอา
ค่ะ
คือด้านหลังมือ
เตะ
อ่าใช้แตะเอาเฉยๆไม่ต้องกระดกนะครับขึ้นมาแตะบอลเฉยๆ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับก้าวขวามาแตะบอลอ่านี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเวลาเราตีเราจะตีแบบนี้วิธีจับไม้ที่ถูกต้องนะครับ
เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ
เราจับคล้ายๆเขาเรียกว่า continental grip ก็คือลูบมาแล้วก็จับเหมือนการสับ
อือฮึ
อ่าสับหมูคล้ายๆอย่างนั้นนะครับอ่าลองจับดู
ค่ะ เราเราต้องลูบด้วยเหรอคะ
ไม่ลองลูบก็ได้หมายถึงว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนอ่าลูบมา
<laughs> ไม่เป็นวิธีหรือเปล่าคะหรือว่า
อ่าแล้วกลับให้ยาวนิดนึงอ่า
โอเคโอเคค่ะ
ทีนี้ลองลองซ้อมท่าตีดู
เอางี้นะ
ยืนย่อเหมือนเดิม
อ่ะ
โอเคไม้อยู่ข้างหน้าพยายามไม้อยู่ข้างหน้าจับตรงนี้ได้มือซ้ายจับได้ว่าหมายถึงว่ามือซ้ายประคองได้อ่าถูกต้องตอนนี้เวลา
ยืนย่อ จับจับเนี่ยเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ
turn เราก้าวมา
มันมันจำเป็นไหมคะที่ที่ต้องจับสองมือหรือว่า
จำเป็นเพราะว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยน grip สำหรับ forehand backhand น่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยมือเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเราก็เอามือซ้ายมาช่วยนะครับทีนี้ลองลอง turn มาครับก้าวมาก้าวมาแล้วก็ยื่นมาเหมือนจะจับบอลอ่านี้เรียกว่ามี backswing ถูกไหม
ค่ะ
เราไม่มี backswing เอาใหม่ถอยกลับไปใหม่นะครับอ่าดูนะครับก้าวซ้ายตามมา ปล่อยมือนี่เอาใหม่โฟร์แฮนด์ไม่
อ๋อต้องปล่อยด้วยเหรอคะ
ได้ปล่อยหนึ่งสองฮึบ
โอเคโอเค เนี่ยค่ะโอเคโอเค
อ่าถูกต้องแล้วก็ดันขึ้นอ่าลองดู
โอเคค่ะ
ลองดูตีให้ข้ามนะ
ร้อนค่ะ
ร้อนใช่ไหม
ร้อน
อ่าลองดูลองดูก้าวแล้วก็ดันเลยนะครับ
อืม
ก้าวมาแล้วดันเลยดัน
เนี่ยเหรอคะ
ดีเราไม่ backswing นะไม่ backswing นะพยายามก้าวมาเยอะๆ
มันตบยุงไหม
อ่าเพราะว่าเหมือนตบยุงเพราะว่าอยู่ไป backswing ก้าวมาปุ๊บ ดันเลยเบากว่านี้นิดนึงดันขึ้นดี
เนี่ยค่ะเอาให้ข้ามก็พอค่ะ
ถูกลงใช่ถูกต้องครับพร้อมครับดันขึ้นครับอ่าลืมก้าวขาขวามาก้าว อ่า ตรงแล้วเห็นไหมพร้อมครับ เก้าตีดีมากดีมาก
ตอนนี้เราอยู่กับมือหนึ่งนะคะของประเทศไทยนะคะพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพา
วันนี้เราอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมคะ
วันนี้เราอยู่ทีมเดียวกันเป็น partner กันเนาะ
แบบเป็น partner กันต้องรบกวนด้วยนะคะเพราะว่าพาฝีมือเก่งมากนะคะทุกคน
งั้นพี่ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับน้องพาแหละ
พี่
น้องพาต้องพาพี่ให้รอดนะวันนี้
นี่ฝึกวิชากับครูเอกมาแล้วนะคะรับรองว่าแจ่มแน่นอนป่ะเดี๋ยวเราเนาะ
ได้เลยครับ
วันนี้จะมาเล่นคู่กับแดนนี่นะครับแล้วก็ เล่น กับน้องพาและคุณโอนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าน้องพาจะพาเพลินได้ขนาดไหนนะครับเจอกันครับ รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ได้เหงื่อนะคะเราได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่อาจจะมีแบบว่าแดดร้อนบ้างแต่แดดเนี่ยมันคือวิตามินดีนะเออมันจะช่วยทำให้ผิวพรรณเราแบบแข็งแรงด้วย
ครับ ใช่ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาลองเริ่มเล่นกีฬาบีชเทนนิสนะครับมีทั้งที่ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้ากลางเมืองอย่างนี้ก็มีที่ Shot Selection Beach Cafe นะครับ
Short Selection ค่ะ คาเฟ่ใช่
อ่าก็อยู่ในซอยพหลโยธิน
อ๋อ
สิบเอ็ด นะครับแยกซอยเจริญพรหนึ่งครับมาเล่นกันได้เลยครับมีอุปกรณ์ให้ ได้ลองเล่นกันทุกท่านครับ
ใกล้ๆแค่นี้เลยอะไรอย่างงี้เนาะไม่ต้องไปไกลถึงแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็
ครับ ใช่เลยบรรยากาศชายหาดครับ
เครื่องดื่มอร่อยด้วยใช่บรรยากาศ
อุ้ยขอบคุณมากครับก็ทางร้านเราก็มีกาแฟมีเครื่องดื่มบริการทุกท่านนะครับขอให้น้องพาเพลินเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นักเทนนิสเยาวชน ทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเทนนิสทั่วไปมาแข่งขันกีฬาใช่ครับ
บีชเทนนิสค่ะ
มีกี่รายการครับ
ค่ะก็มีบีชเทนนิสนะคะ เพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะคะจะจัดขึ้นวันที่
ใช่ครับ
สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายนปี หกสี่ นี้ค่ะ
ครับปีนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีนะคะบีชเทนนิสนะคะ เยาวชนค่ะ ชิงแชมป์นะคะ แห่งประเทศไทยปี หกสี่ ค่ะ ในวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้แล้วนะคะ
ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการแข่งขันจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แข่งขันกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาจนถึง สิบสอง ธันวา
ใช่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
ใกล้แล้วนะคะทุกคนค่ะ
ใกล้แล้วครับก็
ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
ต้องสมัครไหมครับ
ต้องสมัครด้วยนะคะ
ครับก็ติดต่อไปทางลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ดับเบิลยู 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 นะคะ แอล ที เอ ที นะคะ org ค่ะ
เยี่ยมมากครับ เจอกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาพักนะคะ จิบกาแฟนะคะ ที่ Shot Selection Beach Cafe ค่ะ เราจะรอ บาริสต้าคนเก่งนะคะ เพ อุ๊ย เราเพเป็นรูปอะไรคะ
มี Rose for you ครับ
อุ้ย ต้นดอกรัก เล่นบีชเทนนิสอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เหนื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็เข้ามาพักที่นี่ ปลายการตกแต่งเขาก็เหมือนแบบว่าอยู่ภูเก็ตชายหาดอะไรอย่างงี้เลยนะคะ แต่ว่าอยู่แค่แถวสะพานควาย อันนี้ไม่ได้หลอกด่าคนดูนะคะ เขาอยู่แถวสะพานควายจริงๆ ของเชฟค่ะ ของเชฟ
กดเลยนะ
จิบ
ดีมาก เดี๋ยวเอานี้ไป นู่นก็มีนู่นก็มี
หอมกลิ่นความรักค่ะ แต่โสดอยู่นะคะ